โอเคพอไหมอ่ะ มันใกล้จากบ้านแล้วกว่านี้หน่อยก็ดีนะเพราะว่า พอเราคิดว่าเราคงจะสู้แบบยื้อแน่ๆต้องสู้ยื้อสู้แบบยื้อแน่ๆเลย ไม่ต้องลงเป็นไลฟ์โค้ด <laughs> ไปเลยลูกไปเลยลูก ถูกฆ่าโดยพริกกี้ <laughs> วิ่งทีวิ่งไกลเลยใช่ไม่เป็นไรเราทีพีได้ อ้าวสุดแล้วเหรอ แถวนี้เลยป่าวะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อย่าเล่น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 ขอดูหน่อย โอ้ชิตเลย ไปนะ ไอ้เชี่ยไปนะ ว้ายกูตายแน่ โอ้ยโอ้ย <laughs> ตายแน่ กะจะบินไปหาซะหน่อยไหวไหม โอเค อ่าแถวนี้ แถวนี้ก็ได้นะผม ทีพีมาเลย แล้วก็คุณก็ไปนะเดี๋ยวก็ว่าตรงนี้ว่าจะไกลแล้วแหละ ไม่พูดอ่ะ แถวนี้ไหม อ่ะไปไปพูด มันจะไม่บินลงลาวาเหรอคิดว่าไม่นะ ถ้าไม่มีตัวอะไรให้มันตีแหละ <laughs> เอ้ยลุงคิดออกแล้วเว้ย อ่าตัวนี้ไม่ดี ตัวนี้มันจะโดนไหมเนี่ย จะหาพื้นที่กัน โอเค เอ้ยก็โอนะเดี๋ยวขอกบลาวานะ อ้าวหายกันไปไหนกันแล้วโอ๊ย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 ตายแล้วตายแล้วแอปเปิลทองแอปเปิลทอง โอ้ยลุงดวงไม่ดีมากนะ <laughs> ฉันดวงไม่ดีเลย ตรงนี้ใช่ไหม ขอไฟหน่อยดิ เอาละเราจะตั้งตรงนี้แล้วกันนะ ลุงมีประกันชีวิตปะลุงไม่ได้พกมาแต่ลุงพกมาเป็นลูกแทนนะ <laughs> อ๋อประกันชีวิตลุงไม่ได้เอามาไว้เลยอะ เดี๋ยวนะ นี่คือกล่องต่อสู้ลุงเว้ย ลุงเก็บโล่ดีกว่านะ เดี๋ยวเอาไว้ดีว่าโล่เนี่ย ไม่ใช่จุดไฟทีเลย เอ้ยไม่ไม่ไม่ลุงมีลุงมีลุงมีโล่ลุงมีโล่แล้ว ขอนี่หน่อยดิไฟทอชหน่อย อ่าเก็บไว้เก็บไว้ แต่ตั้งตรงนี้แล้วกันนะจุดนี้แล้วกัน หนึ่งสองสาม สี่ แล้วก็อาลุงให้โฟมอันนึงเพื่อเป็น ไอ้นี่ คนละหัวละ ก็ได้อยู่นะลุงขอถ่ายพ็อปหน่อย
Later.
ลุงกินแอปเปิลรอแล้วตอนนี้ เชี่ยเชี่ยเชี่ยปิดประตูนี้ <laughs> ถอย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 เดี๋ยวมันจะระเบิดก่อนช่วงนึง เดี๋ยวนะ มันจะกันได้ปะนะ ไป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  ที่เลือกสู้ใน Nether เพราะจะได้หา Netherite นี่แหละ Netherite ไม่ใช่ไปทำไปเลย เออ มันจะตายเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ในภาพในหัวลุงไม่ใช่อย่างนี้นะไอ้เชี่ยลุงยิงโดนไอ้คิว ดับไฟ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  ดับไฟดับไฟดับไฟ เฮ้ยดับไฟดับไฟดับไฟ ไอ้เชี่ยลุงไม่ได้เอายากันนี่มาวะ นี่แน่ หายไปไหนวะ neter star หายไปไหนวะเนี่ย <laughs> Where is อยู่ที่ผมเชดไหนไหนขอถือหน่อยขอถือหน่อย neter star มีกี่อันวะเนี่ยเราไปทำ beacon block ไหมเนี่ย เสร็จภารกิจ
Later.
เออก็ได้ก็ได้ไปจะได้ที่ขุดรัวๆเลย ก็ได้อยู่นะขอมือจะทำ แต่ว่าเราต้องไปหาลาวาก่อนนะดิทำ obsidian ปันสามอันกระจก เดี๋ยวไปเอาที่บ้านแล้วกัน อันนี้โกดัง แมว โอ้ยเสียงดัง กระจกกระจก ขอหาแป๊บ obsidian อยู่ไหนวะสว่าขุดไว้เยอะอยู่นะ เคยขุดไว้อยู่ ฉันเคยขุดไว้อยู่แต่มันหายไปไหนวะ เดี๋ยวสักคลิปนี้ลุงคงต้องได้ได้ซอยยาวๆตัดยาวๆเลย ไม่ยาวๆหรอกตัดให้มันสั้นลง เอาละ ลุงไปหาเอ๊ะโฟมมีถังน้ำปะ ลุงเดินเดินเลยบ้านมาแล้ว มีไหม ขอเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเดี๋ยว เดี๋ยวลุงกลับมาที่โฟมกัน อาร์ พี พี กุลิโฮม โอเคขอถังน้ำหน่อย จะเอา obsidian สักสามอัน อ่าต่อเลยไป บอกไปนี้แล้วกันอีกสองอันไปอีกสองอัน obsidian มีด้วยวะ ใช้ก็ไม่ต้องแล้วเนี่ย อ๋อการอันเดียวโอเค โอเคเราแป๊บแป๊บอืมเสร็จฉันละ โทษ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  อ่ะ น้ำแตก <laughs> น้ำแตก ตัวไงกันวะ แล้วเราก็ต้องเริ่มขุดตรงนี้ให้หมดเลย เอาเป็นว่าเราจะเริ่มทำตรงนี้แล้วกันนะ ตรงกลาง ตรงนี้ดีกว่าตรงกลาง ตรงนี้ดีกว่า <laughs> สองจุดสองใจ โอเค นี่คือตรงกลาง ปาบปาบ นี่นี่คือตรงกลาง ซึ่งก็ต้องใช้อะไรบ้างเนี่ย อ่าแร่เหล็ก หนึ่งอันเอ้ยเรามี redstone ใช้ไม่ได้ด้วยลืม เหล็ก หนึ่ง เอาลงอีกปัน หนึ่งสองสามสี่โอ้ลงเหล็กสี่ชั้น เอ้ยโฟมทำไมมันขุดยากจังวะ มันจะแตกไหมเนี่ย ชักไม่กล้าขุดแล้วไง <laughs> มันจะแตกป่าวะ <laughs> กลัวแตกวะ <laughs> โอ้ยอย่าที่ลง กลัวแตกวะ สักพักโป๊ะหาย <laughs> จบคลิป อ๋อโอเคไม่หายตกใจหมด ใจคอไม่ดีเลย โอเค สอง ขุดเป็นหัวลูกหน่อยนะไป สอง เอาละเป็นแร่พีระมิด โอเค เดี๋ยวเราไปเอาที่ที่ฟาร์มเหล็กแป๊บนึงนะ เหมือนจะไม่พอว่ะใส่สองบล็อก ต้องใช้หกสิบสี่ใช่ไหมนะ โอเค ไปไปไป ปุ๊บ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  แมว บินล่วงมาเลย โอเคได้ไป สักครึ่งนึงแล้วกัน เผื่อแล้วกัน เจ็บตัวตลอดทีไรลงมาทีไรเจ็บตัวที เศร้ามาก โอเคเดี๋ยวเราจะทำอ่า ที่ beacon block ต่อแล้วกันนะทุกคนนะ โอเคโอเค ลงไปเลย นะ อุ้ยกดผิด ว่า บล็อกเล็ก ปานี้ ได้แล้วชั้นสอง โอ้ยคนขุดเพิ่มนั่นเนี่ยนะ โอเค get one <laughs> ประกาศจน <laughs> ตาย ตายฟรีเลยไหมเนี่ย แล้วก็ขุดตัวนี้ ปับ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  โอเค วันนี้เอาเพชรไว้บนสุด เดี๋ยวเราเดี๋ยวว่าเราค่อยแต่งทีหลังแล้วกันนะ ไอ้ยาไม่พอ โอเค มันถูกหรือเปล่าวะสมมติว่ามันแปลกๆกันไปด้วยหนึ่งสองสาม สมมติมันมีตรงกลางวะเนี่ย
อะไร
<laughs> ชี้หาได้ไง แล้วสมมติไปตรงกลางวะเนี่ย <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ <laughs> เอาไปเอาไปเอาไป <coughs> ไม่น่าได้ถ้า
แบบนี้ใช่ใช่เรื่องเดียวกันพอดี จีจี เอาไปตายตายตายคัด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  ไม่กดจีเลย ใช่กดใช่กดเลยเอ้ยกดกดทำไมกดกดที่กัน เราจะไม่ใช้อย่างนั้นเราต้องทำใหม่หมดเลยใช่กดที่กดที่เล็บเหลือสามตรงกลางเราให้เหลือสามตรงกลาง คงทนระดับสามเลยนะเนี่ย เนี่ยพัง เดี๋ยวค่อยไปซ่อมอุปกรณ์ที่เนเธอร์เนเธอร์ไอเอ็ม โจะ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  อยากทำฟาร์มซอมบี้อะไร อ้าวจะตีลง แค่ทักก็พออย่าทุบก็อย่าทุบเลย อ่าโอเคเริ่มตรงกลางใหม่ ตรงกลางใหม่ หนึ่งสองสาม อ่ะเดี๋ยววันนี้นะก็ลงไปอีกหนึ่งบล็อก ปรับปรับปรับวันนี้แล้วก็ขยับไปข้าง โจะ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  อ่าโจะ โจะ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 โอเควันนี้แล้วก็ วันนี้โจะโจะโจะ โอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งเต็มสิอย่าเพิ่งเต็มอย่าเพิ่งเต็มลุงมองไม่เห็น ไหนลองพังพังเอง โอเควันนี้ อ่ะแล้วก็ บล็อกเหล็กพอน่าจะพอแล้ว แล้วก็จะแต่งเอาบล็อกบล็อกเพชรมา เอ๊ะมาเรามาเรามีนะหนึ่งสองสาม เอาเตียงออกไปได้ไหมเดี๋ยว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 เพชรแต่งตอนรอบรอบแรกเดี๋ยวเท่านี้กัน เป็นชั้น โอเค ก็วันนี้ จบจบเอ่อว่าเหล็กไม่พอนะ เดี๋ยวเพิ่มได้ไหมที่คุณ ตอนนี้เหลือสิบสี่อัน ชิ้นแล้วก็ที่ปรับไปก็ได้ โอเคตอนนี้น่าจะพอหรือเปล่าวะ ใช้เหล็กโคตรเปลืองเลยอะ ฟาร์มเหล็กมาแล้ว ฟาร์มเหล็กนี่คือแบบยังทำได้ไม่นานมากนะเพิ่งเอามาทำนะครับผมเฮ้ยโอเคเหมือนจะพออ่ะเปิดประเดิมในการขุดแผ่นพร้อมใช่ไหม ไอ้เดี๋ยวหาพวกมันให้ไอคิว อ่ะกดพอหนึ่งสองสามกดป้าไปแล้วก็เราต้องทำอะไรวะอ่ะเอาแร่เลยเหล็กมีได้เหล็กไหมแบบเป็นชิ้นอะ เราต้องเอาอะไรบ้างวะอ๋อมีอันนึงอ่ะเดี๋ยวทำอีกแล้วหนึ่งสองสามสี่ เฮ้ยพอไปชั่นไปชั่นไปชั่นไปดีไปดี ไปดีไปดี อ่ะใช่ไหม พอได้เพิ่มเพิ่มไปที่โกเอ้ยโอเค โอเคไปเลย หมดแล้วไม่พอไม่พอจริง แล้วนี่แต่แต่แต่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเชื่อว่าประมาณได้ โจะโจะโจะ โจะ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  โจะโจะบล็อกทองไม่บล็อกเหล็กไม่น่าพอนะเอาจริงนะ หมดบ้าน โอเคเลยไปสิบแล้วแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหมดเหล็กหมด ใช่ไหม ไม่มีแล้วเหรอ ไม่เอาไม่เอานะ ขาดเยอะอย่างเยอะใช่ กี่กองวะเนี่ย บินหาที่โกดังก่อน บ้านใครมีเหล็กบ้างวะแม่จะมีหรือว่าจะนี่หมดแล้ว สงสัยลุงแล้วลุงเหล็ก นะ ไอ้มาร่าวะปลาพิษอะไอ้เหี้ยหมดจริง สงสัยเอาเหล็กกับตัวมาเพิ่มแล้วล่ะอ่าเดี๋ยวนะ แร่ เอามีเยอะมากนะเนี่ย โอเคมีสิบแปดบล็อกอ่ะ เราเอาเหล็กของตัวเองมาใช้เลยตอนนี้ ทุกที่ที่มีเราจะให้หมดเลย อ่ะไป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 กลับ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  เหล็กสองบล็อกมีเหล็กเหล็กธรรมดาไหมขอเลย บ้านใครมีอีกไหมเหล็กเนี่ย แปดสิบเจ็ดบล็อกอ่ะให้ก็เข้าไปยี่สิบยี่สิบ ประตูพระเจ้า โอ้ยเชี่ยจะตาย ไปละ ไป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  ต้องยากกว่านี้นะเจ็ดบล็อกเหรอหรือมีสิบบล็อกโอเคพอดีเป๊ะเลย สุดๆละถ้าเราไม่มีก็ไม่มีเลยนะ โอเค มานี่ แต่เพิ่มเพิ่มเพิ่ม เรานี้พื้นที่เพิ่ม โอเคนี่คือเหล็กเอาไปเผาที่ดิ สี่ตันโอเคแล้วก็ตั้งตั้ง พอไหมวะไม่พอว่ะเหล็กไม่พอยังไม่พอเดี๋ยวเราเตาเผากับฟาร์มเหล็ก เหล็กไม่พอจ้า เดี๋ยวละ อันที่สอง อะไรที่มีที่มีเนี่ยไปเผามาเถอะ เหล็ก เราต้องกดไปก่อนแล้วกันนะ เหล็กไม่พอจ้า ห้าชั้นนี่มันโคตรโหดมากเลยเนี่ย เราจะไปนั้นตรงนั้นอยู่ไปนั้นที่บ้านอยู่ โอเค ไปนั้นที่บ้าน ไปที่บ้าน ไปนั้นไปนั้นที่โกดัง ไปได้เลยนะ เดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวนะ กล่องต่อสู้นะสิ อ่าเก็บไว้ เก็บธนูไปด้วยโอเค ทุบทุบทุบไป บินไปเดี๋ยวขอไว้หน่อย อ่ารู้สึกว่าเหมือนจะเน็ตจะดีเกินไป โอเค ตอนนี้หาทุกอย่างที่มี เฮ้ยอะไรก็เลยมาละ โอเค ตอนนี้ลงมาทุกที่ที่มีเหล็กอะตรงไหนที่นึกว่ามีก็จะเอาไม่ได้อะ แต่มันก็มีก็ไม่มีจริงนะเนี่ยแย่ละ มันกดอะไรโฟม ตายปะนี่ไงเดี๋ยวนะจะทำการหาสิ่งที่เรียกว่า โอเคจะมาแล้ว อยู่ก็เงียบเลยได้ไหมค่ะ เอาเลย ได้ไปอีกนิดนึงนะเหล็ก จะพอป่าวะ โอเคได้แปดบล็อก เป็นการฟาร์มเป็นการสร้างที่โคตรเปลืองเลยอะ เหล็กแล้วก็มีไม่เยอะเลยประเด็น โอ้ยขาดเยอะมาก ถ้าเก็บไว้จะสำเร็จหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะใช้เวลาสร้างค่อนข้างนานนิดนึง นี่ไปขุดเหล็กหน่อยสิ Need more creeper โอ้ยเจ็บ เจ็บแตก อ่าใช่เอาบล็อกลงบล็อกเหล็กอะไรวะเนี่ยไปเอาไหนก็เอาเนี่ยลุงมีทองอยู่หรือเปล่าในตัวเดี๋ยวค่อยไปขุดคืนแน่ อ่ากดผิดจะเก็บไว้ทองแน่นะ นี่เราเผาเหล็กเพิ่มแล้วเนี่ย เงี้ยเงี้ยเงี้ยเนี่ยใช้บล็อกอื่นไม่เก็บเหล็ก แต่ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบสิบเอ็ดมีสิบเอ็ดบล็อกเองอะ มีสิบเอ็ดบล็อกงั้น มีบล็อก emerald ไหมบล็อกเพชรก็ได้ รู้สึกขี้เกียจรอแล้วตอนนี้ ไม่ว่าจะน้อยนะเสียดายมันคนเยอะเลย ไม่มีสักอย่างไอ้บล็อกลาพิบล็อก lapis อยู่ชั้นสามอะ บล็อก lapis lazuli โอ้โหไปไปไป หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่ายุ่ง กำลังไม่ว่างอยู่หนึ่งสองสามสี่ วันเก้าบล็อก เก้าบล็อกเก้าบล็อกเก้าบล็อก ใช่ไหมเก้าบล็อก เฮ้ยเอาบล็อกขาดไหมขาดจะได้เหรอ สู้ไม่ได้นะ ใช่บล็อกขาด แร่ลุงมีอะไรบ้างในแร่แร่ลุงเนี่ย
โอเค มีบล็อก มีบล็อกทองอยู่ สิบหกบล็อก โอเค ลุงงัดสุดตัวแล้วตอนนี้ อ่ะ ใช้ทุกอย่างที่มีเลย ถูกอัดด้วยพลังงานจน โอเค ครบแล้ว เดี๋ยวค่อยหาทองมาคืนลุงแล้วกัน กับเหล็ก <laughs> โอ้โห ตอนการใช้บล็อกบล็อกเฮดเลยเหรอ โดได้ไหม <laughs> ไม่โดน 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 เอาละ ชิงเข้าไป เสร็จแล้ว วู้ เอาละ เราจะใส่อะไรไปบ้างดีอะ อ่า ขอเหล็กหน่อยดิ เอ้ย อย่าเพิ่งทุบ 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 I need go เดี๋ยวนะ นี่มีทองละ เราจะอะไรบ้างดีอะ ฟื้นฟูเร็วที่ต้องใช้ แล้วก็ขุดไวไหม มันได้แค่อย่างละอันนะ เอาขุดไวไหม โอเค ขุดไว อ่ะ ใช้หนึ่ง สอง สาม สองนี้นะ ฟื้นฟูกับขุดไว เรียบร้อย บัฟมาแล้ว วู้ บัฟมีเรื่อยๆ เดี๋ยวลองเทสกันคุณหน่อยดิ การกดผมนี่จะเป็นแบบนี้นะ มีของทนซ่อมแซมโชคลาภแล้วก็ประสิทธิภาพเท่านั้น ไอ้ยา ขุดไวอย่างนี้ถูกใจมากเลย สายทำเหมือง <laughs> โอเคผมสำหรับวันนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันวันนั้นเจอใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีก็รักดีสวัสดีสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ